ส่องชีวิตโจ้ จักรกฤษณ์ เจ้าของรางวัลโทรทัศน์ทองคำทิ้งวงการย้ายไปอยู่อเมริกา ย้อนกลับไปหลายสิบปีก่อนเขาโด่งดังมากๆมีผลงานการแสดงสร้างชื่อไว้มากมายสำหรับโจ้ จักรกฤษณ์ คชรัตน์หนึ่งในผลงานที่ทุกคนรู้จักเขาก็คือสี่ยอดกุมารและทองเนื้อเก้าในบทบาทของเณรวันเฉลิมแต่ครั้งหนึ่งเคยมีเรื่องยาเสพติดจนทำให้ห่างหายจากวงการไปกระทั่งเลิกได้เด็ดขาดโจ้ก็ตัดสินใจเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่เจ้าของค่ายละครดาราวิดีโอจนได้รับรางวัลโทรทัศน์ทองคำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นักแสดงสนับสนุนชายดีเด่นจากละครข้ามสีทันดรกระทั่งเมื่อปี หกหนึ่ง โจ้ จักรกฤษณ์เป็นข่าวอีกครั้งผู้คนให้ความสนใจกับภาพที่เจ้าตัวไปเป็นอาสาสมัครกับสมาคมแสงธรรมสาธารณกุศลเชียงรายช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตทีมหมูป่าอะคาเดมี่แม่สายจังหวัดเชียงรายปัจจุบันโจ้ จักรกฤษณ์หายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงเลือกไปใช้ชีวิตทำธุรกิจอาหารอยู่ที่อเมริกาซึ่งเจ้าตัวได้โพสต์เอาไว้เมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมว่าอีกก้าวสำคัญของชีวิตการลงทุนมีความเสี่ยงแต่ผมมีเพื่อนรักที่คอยสนับสนุนและให้ความช่วยเหลือทุกอย่างอนาคตเป็นสิ่งไม่แน่นอนแต่ครั้งนี้จะต้องมั่นคงที่สุดขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ